โอ้ ไปได้อีก ค่ะขอบคุณค่ะ เดินทางแบบไม่มีรถส่วนตัวนะคะ เราก็จะมานั่งรอกันตรงนี้นะคะทุกคน ค่ะขอบคุณ
ไปแล้วนะครับ โอเคคืนก็คือนะเขตนะครับ
เราให้หนูโทรหาเบอร์พี่เลยใช่ไหมคะ
ครับเบอร์ผมเลยก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดไม่ติดก็มีเบอร์ร้านสำรองไว้อยู่ตลอด
ได้ค่ะเดี๋ยวหนู ได้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ก่อนใช้งานลองดูรอยตำหนิแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ
ได้
จะมีตำหนิจะมีอยู่ช่วงนี้
ดูแมปด้วยจ้ะ อ๋ออันนี้ไม่ 7,000ใช่ปะ เขาไม่รู้อะเขามั่วๆไปก่อน เธอคิดดูนะอันนี้คือธรรมดานะเว้ย เอ๊ะแบบ คือเขาแบบอ๋อเขาจะจุกแล้วอะตอนนี้คือแบบ แล้วที่เขาชอบเลยนะคือไอ้นี่ค่ะ น้ำซุปอะโคตรแจ่มเนาะแจ่มมากตรงเลยเนาะ เลี้ยวซ้ายซอยหน้าอุ้ยนี่ ได้ไหม นี่นะคะก็จะเป็นเตียงนะคะ ไม่นุ่มนะทุกคนอันนี้ก็เป็นสภาพหลังการใช้งานมาแล้ว1คืนนะทุกคนมีระเบียงให้ด้วยนะคะจะโชคดีที่เราน่าจะได้ห้องดีนิดนึงนะคะแต่เรายังไม่เคยออกไปนะคะ มีระเบียงตรงนี้ อ๋อ ออกมาได้นะทุกคนโอ้ยไว้ตากผ้านะคะนี่วิวก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเคเรากลับเข้าไปในห้องดีกว่านะคะ ก็เนี่ยคือโรงแรมที่ไม่ถึง400 บาทนะคะต่อคืนนะคะแต่ถ้ารวมแวตแล้วทั้งหมดเราจอง3คืนนะทุกคนประมาณไม่เกิน 1,400 บาททุกคนดู ในห้องน้ำ น้ำแรงโคตรโคตร ดูนะจ๊ะ สะใจน้ำอุ่นมีครบนะทุกคนทีวีเราเปิดไม่เป็นนะคะถอดปลั๊กเขาเรียบร้อยคือถ้าใครอยากหาแบบโรงแรมราคาถูกอะไรแบบเนี้ย ห้องดีๆหน่อยก็ปลอดภัยนะคะนี่ก็จะมีคีย์การ์ดมีอะไรให้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนที่เราเช็คอินทุกคนมันโคตรลุ้นระทึกจะเช็คอินกันแบบนี้นะคะ เราก็จะส่งแบบข้อมูลที่เราจองไว้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีรหัสมาเปิดห้องให้นะคะ แต่ว่าเราขออนุญาตปิดรหัสนะทุกคน แล้วก็นี่ก็จะเป็นการจองของเรานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นที่เราจ่ายไปทั้งหมดนะทุกคนไม่ถึง1,400ด้วยซ้ำนะคะเนี่ย สามคืนนะคะเนี่ย 1,000 กว่าอันนี้น่าจะเป็นแวตเนาะ แล้วก็รวมทั้งหมดที่เราจ่าย 1,322.66 สตางค์ ถือว่าโอเคเลยนะคะ กับราคานี้ไม่ติดอะไรเลยนะคะ แต่ติดอย่างเดียวตอนเช็คอินค่อนข้างรุนระทึกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าตอนเราเช็คอินเราเช็คอินกันที่ไหน นี่นะคะกุญแจมันจะมีตัวปั๊มตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราเอาขยะไปทิ้งกันด้วยนะคะ นี่ค่ะประตูชั้น 3 เอ้ามีคนปิดประตูไม่แน่นนะทุกคน ขยะอยู่ไหนอยู่นี่ พอดีเราสั่งข้าวไว้นะคะ เราก็จะลงมาเอาข้าวนะทุกคน นี่ใช่ไหมทุกคน คือเราเข้ามาใช่ปะ แล้วก็เห็นปะเขาอะไม่มีให้เราเช็คอิน คือมันไม่มีพนักงานต้อนรับอะ เราต้องมายืนเช็คอินตรงนี้ แล้วก็ <laughs> เขาก็จะบอกรหัสเรามาใช่ปะ รหัสตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปกรอกรหัส แล้วมันก็จะเด้งออกมาว่าเราได้อยู่ห้องไหนนะทุกคน แล้วมันก็จะมีคีย์การ์ดแบบนี้นะคะ เอาไว้ติดตรงนี้ แล้วประตูมันก็จะเปิดนะคะ เดี๋ยวเราติดเลยแล้วกัน นี่ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวเราไปเอาข้าวนะคะ มันเปิดอยู่ แป๊บนึง ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ลุ้นระทึกดีนะคะ แต่ไม่ได้รอนานมากนะทุกคน ก็แบบรอเขาตอบเสร็จก้อนนี้ แล้วเอาข้าวขึ้นไปปุ๊บ นี่เรียบร้อย ปิดประตูให้เขาแน่นๆนะคะ เมื่อกี้มีคนปิดประตูไม่แน่น อันนี้เราก็กดประมาณนี้ค่ะ อันนี้แล้ว